ครัวปูนกับครัวซีเมนต์บอร์ดแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ท่านครับ ได้มีลูกค้านะครับหลายๆคนนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับว่าระหว่างครัวปูนนะครับทั่วไปเนี่ยช่างทั่วไปเลยนะครับกับครัวซีเมนต์บอร์ดแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมครัวปูนจริงๆนะครับที่ใช้งานจริงๆเลยนะครับไม่จกตานะครับตัวนี้ใช้มา10กว่าปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าครัว10ปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอนว่าครัว10กว่าปีเนี่ยครับตรงนี้ไปต่อเติมนะครับโครงสร้างมันดึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการแตกร้าวนะครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นหินแกรนิตนะครับด้วยการที่มันทรุดเนี่ยตรงนี้มันหักเลยหินแกรนิตตรงนี้หักครึ่งเลยฮะช่างเขาก็เลยเอากระเบื้องนะครับมาแปะใส่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นขาวดำนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าครัวปูนเนี่ยทั่วไปเนี่ยภายในเป็นยังไงนะครับนี่เห็นไหมครับว่าของข้างในจัดได้เท่าที่จัดได้อย่างนี้นะครับบอกตรงๆมันก็ระเกะระกะอย่างนี้ครับมันไม่มีฟังก์ชันอะไรที่สามารถจะใส่ได้เลยครับอันนี้ใต้เตานะครับใต้เตาควรจะมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีพวกหม้อไหกะละมังยิ่งอยู่ของยิ่งเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำครัวทั้งทีนะครับเราควรจะนึกถึงฟังก์ชันในการจัดใส่ด้วยนะครับแต่ว่าด้วยกับเป็นครัวปูนนะครับมันไม่สามารถจะใส่อะไรลงไปได้มากกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่นะครับที่เก็บถังแก๊สนะครับที่เก็บถังแก๊สก็ตามสภาพอย่างนี้นะครับมันก็ถามว่าอันนี้มันก็พอได้นะครับแต่ว่าครัวซีเมนต์บอร์ดของ AYARA เนี่ยเราก็จะจัดตามฟังก์ชันเต็มพื้นที่เลยครับแล้วก็ตัวถังแก๊สเนี่ยสามารถดึงมาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับครัวซีเมนต์บอร์ดของเราเนี่ยจะมีลักษณะบางนะครับแล้วก็จะทำตามพื้นที่ได้แบบไม่จำกัดเลยครับแต่ว่าครัวปูนเนี่ยสังเกตว่าจะมีความหนานะครับ2ข้อ2นะครับข้อสำคัญเลยครับเวลาบ้านมีการทรุดมีการแตกร้าวอะไรพวกนี้ครับมันก็จะดึงโครงสร้างลงมาด้วยนะครับข้อสำคัญนะข้อ3อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่ท่านอยากจะย้ายบ้านหรือว่าอยากจะเปลี่ยนมุมนะครับว่าตรงนี้ไม่อยากจะเอาครัวแล้วถ้าเป็นครัวปูนท่านต้องทุบทำลายทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นครัวซีเมนต์บอร์ดท่านสามารถถอดออกไปได้ครับถอดออกไปใช้ที่อื่นได้เลยนะครับแล้วข้อ4นะครับคือฟังก์ชันข้างในนะครับเราสามารถจัดเก๊ะใส่ลิ้นชักใส่อะไรนี่ดูสังเกตดูว่าไม่มีลิ้นชักเลยนะครับเนี่ยเราก็ใส่ช้อนอะไรไม่ได้เลยเราก็เอาช้อนมากองไว้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นครัวซีเมนต์บอร์ดนะมันก็จะมีแบบมีเก๊ะมีลิ้นชักมีอะไรใส่ลูกเล่นอะไรได้เยอะมากเลยนะครับนี่นะฮะคือข้อแตกต่างนะครับหลักๆเลยนะครับของครัวซีเมนต์บอร์ดและครัวปูนนะครับและท่านนะครับเห็นข้อแตกต่างนี้หรือยังครับสนใจติดต่อมานะครับครัวซีเมนต์บอร์ดของ AYARA ที่เดียวนะครับ